วิธีเก็บก๊าซไว้ในบ่อปลานะครับ ตอนนี้ผมก็เอามือกดถังให้แก๊สลงไปอยู่ในบ่อข้างล่างนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะมาเปิดวาล์วเพื่อที่จะนะครับ กดแก๊สที่อยู่ในถังด้านบนนะครับ ให้ลงไปอยู่ในถังในบ่อน้ำนะครับ แก๊สจากถังหมักนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะเราไม่มีที่เก็บนะครับ เราก็ต้องเอาลงไปไว้ข้างล่างนะครับ ท่านผู้ชม เราก็จะเอามือกดด้านบนมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นมาครับท่านผู้ชม จากนั้นเราก็จะมาปิดวาล์วนะครับ เพื่อไม่ให้ก๊าซถังเล็กออกมานะครับ เพราะว่าน้ำหนักเขาเบากว่าถังใหญ่นะครับ ถังแต่ละถังที่เก็บจะมีวาล์วปิดเปิดนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะมั่วกันนะครับ ต้องมีวาล์วของใครของมัน ถ้าถังไหนหมด เราก็เปิดถังที่มีออกมาใช้นะครับ ท่านผู้ชม ถังสีฟ้านี้นะครับ ก็กดลงไปจนสุดแล้วนะครับ ก็ได้แก๊สประมาณถังสีเทาเล็กๆที่อยู่ในบ่อน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เหลือถังนี้นะครับ เราก็จะเปิดวาล์วเพื่อที่จะกดเอาแก๊สไปอยู่ในถังสีฟ้านะครับ เพราะว่าถังสีฟ้ามีปริมาณจุได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าถังนี้สีดำนี้เขามีความจุได้น้อยนะครับ หลังจากที่ไปอยู่ถังสีฟ้า เราก็ค่อยๆกดลงไปอยู่ในบ่อปลานะครับ ถังในบ่อปลาได้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มือกดนะครับ ถังสีฟ้าก็ค่อยๆสูงขึ้นมาครับ ครับ ถังนี้ก็ยุบลงไป ถังนั้นโผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ ถังนู้นเต็มนะครับ เดี๋ยววันนี้เขาจะขึ้นมาอีกเท่าไหร่นะครับ เราก็คอยดูนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แก๊สกำลังเยอะมากครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ